ครับนี่คือรายการ kengrock TV นะครับ ก็ ทำอยู่แบบนี้นะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ฝนก็ตกด้วยก็ขอ ไม่มีอะไรที่จะมาพูดคุยกันเท่าไหร่ สำหรับที่ได้ประชุมนะครับ ว่านะครับแป๊บนึง
โอ้โห
ขอแป๊บนึงใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ
เป็นลมไม่รู้ด้วยเนี่ย
ครับ นะครับ
อยู่ที่ไหน
ผมได้ทำคลิปเลยนะครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ตัวไหนทำไม
ลองทำใหม่อีก นะครับ
มันเป็นที่สัญญาไหมอ่ะ
เป็นที่สัญญาณ ของผมก็ช้าด้วยครับเข้าช้า
มันพูดตามเรา
นะครับก็ขอนะก็ขอด้วยจริงๆนะ รายการที่ผมจะทำรายการนี้มีทีละวันทีละวันทีละวันผมก็เลยทำแบบนี้ ผมไม่ตกอีกด้วยครับนะครับ ทำเล่นๆไม่มีอะไรทำ ทำเล่นๆลองเก็บตัวนี้ ลบกัน เลือกตัว มันจะมี2ใหญ่ เป็นแค่ฝาผนัง เป็นแปดมันจะมีตัวเลือกเนี่ยแต่เราใช้สามบวกประกอบนะครับ หมดอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับมันจะเป็นแบบนี้ มีหมดเยอะ
ชาวไม้วะ
เราไม่ตัวใหญ่ไม่เอาตัวเล็ก ตัวใหญ่ ทำสวยๆเล่นอยู่
แม่ที่อยู่หน้าบ้านเรา
มันใหญ่เกินไปไหม
นั้น น่ะ เกียร์อยู่หน้าบ้านเราไหน
ไม่ครับ
นี่ผีอยู่หน้าบ้านเราเดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้อยู่หน้าบ้านเรา อยู่หน้าบ้านเราเลย
60
ขุดไปทั้งคืน ขุดไปทั้งคืน ได้แค่นี้
เห็นแล้วไง จะไปนะครับ ยังจับ การดูแบบ นะครับท่านผู้ชมนะ ขอบคุณที่ชมมาโดยตลอดเลยนะครับ ครับผมพูดอย่างหนึ่งในการดูคลิปนี้นะครับ ไปเป็นประโยชน์นะครับตรงนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม